สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมช่องพงษ์ศักดิ์ แสงเสน Channel เนาะครับ สวัสดีครับนานาครับสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับ คลิปนี้ผมจะมาเฮ็ดคลิปอ่า กินข้าวเนาะครับกับข้าวผมก็มี ต้มปลา เลี้ยงเองเนาะครับต้มเองเลี้ยงเองเนาะครับปลาที่ผม กินเนาะครับแล้วก็มีไข่ดาว แล้วก็มีเนื้อแดดเดียวเนาะครับ แล้วก็น้ำ แล้วก็น้ำต้มปลาเนาะครับพี่น้อง ว่า ประมาณนี้นะครับมาพี่น้องครับกินข้าวครับ ข้าวแซ่บๆพี่น้อง ต้มส้มปลา ใส่บักส้มสองอย่างพี่น้อง ผมคิดอยากกัน ใบม่วงไหมครับ ใบม่วงกับมะขามมะขามสุกไหมพี่น้องมะขามเปียก ผมใส่สองอย่างเลยเพราะว่าผมเก็บใบม่วงมาบ่หลาย ผมไปเก็บอยู่ให้ผมอยู่ ไปเก็บอยู่ให้ผมเนาะครับผมไปเก็บมาหลายๆมื้อแล้วล่ะ ปลามันมันเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาผมเลี้ยงเองครับ เป็นปลา ตะเพียนเป็นปลานิลเนาะครับ ปลาดุกแต่ว่าที่ผมต้มนี่เป็นปลา เป็นปลาตะเพียนกับปลานิลครับ ปล่อยเที่ยเดียวพี่น้อง เลี้ยงปลาเราเราจะปล่อยปลาเที่ยเดียวแล้วก็ ถ้าเราเลี้ยงไว้แต่กินเนาะครับเราบ่ได้เลี้ยงอะ เราบ่ได้เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ แบบว่า เราบ่ได้เพาะพันธุ์เองเนาะครับเพราะเราซื้อลูกพันธุ์ปลามาเนาะครับ นี่ผมก็ให้ความรู้พี่น้องนำจักหน่อย อ่าเว้าไปนำเนาะครับ เว้าให้ความรู้กันไปนำ เราซื้อซื้อพันธุ์ปลามา สมมุติว่า พี่น้องขุดสาแล้วแม่นบ่ครับขุดสา เตรียมที่แล้ว เอาตามใจที่เจ้าของมักแล้วตามความเหมาะสมแล้วเนาะพี่น้อง ฝังท่อน้ำ น้ำแบบว่า บ่ให้ล้น คูสาเนาะพี่น้องเนาะ กะว่าหน้าฝนมา ก็บ่มีน้ำ น้ำอ่าที่เราบ่อจากใต้ดินเนาะพี่น้อง ที่เราต่อไป เพียเพียน้ำยามหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ท่อน้ำล้นเราก็ฝังไว้นำ แล้วก็พันธุ์ปลาคันเรามัก ปลากินพืช เราจะปล่อยชนิดเดียวก็ได้ ปล่อยเลี้ยงแบบผสมก็ได้พี่น้องแบบหลายๆปลาก็ได้ อืมเอาตามใจที่พี่น้องมักเนาะครับ แต่ว่าปลานิลกับปลากินพืชนี่พวกปลานิลปลาตะเพียนนี่เพิ่นสิ เพิ่นออกลูกเองเด้พี่น้อง ปลานิลนี่เพิ่นสิออกลูกเอง ปลาตะเพียนนี่ เพิ่นก็ออกอยู่แต่ว่ายาม คือว่า คือว่าผมเบิ่งในคลิปมาที่ตามเพิ่นว่ามาเนาะ ปลาตะเพียนน่ะ ปลาตะเพียนนั่น เพิ่น เราต้องปล่อยไว้ถ้าเราเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องถ้ามันตามธรรมชาติเนาะ ถ้าตามธรรมชาติปลาปลาตะเพียนน่ะ น้ำสิเหลือประมาณ ไส้ดือเนาะพี่น้องเนาะ ก็เหลือประมาณ ประมาณเมตรหนึ่ง บ่เกินเมตรหนึ่งเนาะพี่น้อง ปล่อยไว้ ประมาณสามถึงห้ามื้อเนาะพี่น้องเขามีน้ำเขาก็ปล่อยน้ำลงหนอง ปล่อยน้ำลงบ่อเนาะพี่น้อง แล้วปลาตะเพียน ที่เป็นแม่พันธุ์นั่นแล้วเพิ่นสิ วางไข่เนาะพี่น้อง ถ้าเป็นปลานิลเพิ่นจะวางไข่อยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจะได้ซื้อพันธุ์ปลาเทื่อเดียวเนาะพี่น้อง ลางคนมันก็ล้างบ่อบางสูตรที่สองพี่น้องเห็นในคลิปเนาะ ล้างบ่อ อืม ผมก็เฮ็ดผมที่ผมเฮ็ดเดี๋ยวนี้ผมเลี้ยงไว้แต่กินเนาะครับ ผมปล่อยเทื่อเดียวผมก็เลี้ยงข้ามปีไป กินกินเอาแม่เพิ่นมากิน ก็ลูกให้ลูกเพิ่นใหญ่ โตเนาะครับ ให้เพิ่นยังลูกเนาะครับเนาะ ผมสิเฮ็ด